แม่ชีนวลพบพญานาค หลวงปู่คำพันธ์ โคสปัญโยวัดธาตุมหาชัย พระอาจารย์หลวงพ่อหนุน วัดพุทธโมก ได้เห็นแม่ชีนวลครั้งแรก ยังแสดงอาการผงะและออกปากว่า ยายชีผู้นี้ไม่ใช่เล่น เป็นคนมีวิชาเต็มตัว เรื่องของแม่ชีนวลหลายคนหลายท่าน คงได้เคยฟังผ่านหูมาบ้างแล้วว่าท่าน เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถึงขนาดที่ว่า ขณะท่านละสังขารไปแล้ว ศพของท่านก็เผาไม่ไหม้ ซึ่งตามประวัตินั้น ประวัติของท่านมีเรื่องอภินิหารมากมาย แต่จะขอยกมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังเฉพาะบางส่วนเท่านั้น ประสบการณ์ในการพบเห็นพญานาคของยายชีนวล เกิดขึ้นขณะที่ยายชีนวลมีอายุประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีได้บวชเป็นชีแล้ว และด้วยความที่เป็นผู้อุปนิสัยเป็นในทุกๆอย่าง นึกจะไปไหนก็ไป ไม่เคยกลัวอะไร จึงออกธุดงค์ไปที่ถ้ำแกลบ ซึ่งชาวบ้านล่ำลือว่ามีอาถรรพ์และมีความน่ากลัวแอบแฝงอยู่ ถ้ำแกลบนั้นอยู่ในพื้นที่ของอำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ในสมัยปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นั้น บริเวณถ้ำแกบคือ ป่าดงดิบ รกทึบ น่าสะพรึงกลัวเป็นที่สุด ชาวบ้านละแวกนี้ไม่กล้าออกไปหาของป่า หรือไปทำอะไรอยู่แถวๆนั้น ด้วยมีคนเคยเห็นงูขนาดยักษ์เลื้อยเข้าออกถ้ำแกบบ่อยๆ เมื่อชาวบ้านเห็นแม่ชีสาวเดินธุดงค์มา และบอกความประสงค์จะขึ้นไปปฏิบัติธรรมอยู่บนถ้ำแกลบ ชาวบ้านต่างก็ตกใจพากันห้ามปรามทัดทานเอาไว้ แต่ก็ไม่สำเร็จ ไม่สามารถเปลี่ยนใจแม่ชีสาวได้ แม้แต่จะเดินทางไปส่งแม่ชีสาวถึงถ้ำแกลบก็ยังไม่มีใครยอมไป คงเพียงแต่อธิบายบอกทางและวิธีไปถึงถ้ำแกลบเท่านั้น หลังจากที่แม่ชีสาวเดินขึ้นไปบนถ้ำแกลบแล้ว ก็เงียบหายไปเป็นเวลาแรมเดือน โดยไม่มีใครได้ข่าวหรือเห็นแม่ชีสาวกลับลงมาหมู่บ้านเพื่อหาเสบียงอาหารจากชาวบ้านทั้งหลาย พวกชาวบ้านก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความรู้สึกนึกคิดไปประการต่างๆ ทั้งประหลาดใจและห่วงใยแม่ชีสาว ซึ่งอายุยังน้อยอยู่ จนที่สุดชาวบ้านประมาณสิบคน จึงได้รวมกลุ่มคนใจกล้าแล้วก็ตัดสินใจเดินขึ้นถ้ำแกลบเพื่อไปดูแม่ชีสาวว่าอยู่อย่างไร เมื่อไปถึงถ้ำแกลบทุกคนก็ต่างตกตะลึงพึงเพลิด ขนลุกขนชันแทบคุมสติไม่อยู่ ตรงปากถ้ำนั้นมีงูหงอนแดงลำตัวขาวขนาดใหญ่ พันรัดลำตัวของแม่ชีสาวเอาไว้ จนเห็นแค่ใบหน้าและศีรษะของแม่ชีสาวเท่านั้น ชาวบ้านทุกคนเชื่อว่าขณะนั้นแม่ชีสาวคงจะเสียชีวิตไปแล้ว ก็พากันเผ่นหนีกลับลงมาหมู่บ้าน และก็เล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เห็นให้คนในหมู่บ้านฟัง แล้วสรุปว่าแม่ชีสาวตายไปแล้วอย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากนั้นอีกสองวัน ชาวบ้านทั้งหลายก็ต้องมีอันตกตะลึงอีกครั้ง เมื่อได้เห็นแม่ชีสาวเดินกลับลงมาจากถ้ำแกบถึงหมู่บ้านโดยปลอดภัย โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งยังบอกแก่ชาวบ้านอีกว่า ไม่ต้องกลัวพญานาคนั้นหรอก เพราะว่าท่านเป็นพญานาคมีศีล และปฏิบัติธรรมด้วย ขอเพียงให้ชาวบ้านเราทุกคนเมื่อจะขึ้นไปหาของป่า หรือเข้าใกล้บริเวณนั้น ให้พากันบอกกล่าวท่านก่อน ให้เรียกชื่อท่านว่า พญานาคคำขาว แล้วทุกคนจะปลอดภัย ไม่มีอันตราย หากินก็จะง่าย ชาวบ้านทุกคนก้มกราบแม่ชีสาวด้วยความศรัทธาเลื่อมใส และยังกล่าวขวัญถึงเรื่องนี้สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ ยายชีท่านละสังขารเมื่ออายุร้อยหกปี พิธีเผาศพของยายชีนวลทำง่ายๆแบบโบราณ ก็คือเผากันกลางแจ้ง โดยมีผู้มาร่วมพิธีเผาศพเป็นจำนวนมาก ทางวัดถึงกับออกปากว่าไม่เคยจัดงานใหญ่แบบนี้มาก่อน ในการจัดงานฌาปนกิจครั้งนี้ ยายชีได้สั่งการไว้ก่อนตายหลายประการ แต่ไม่ได้ปฏิบัติตามทุกอย่าง จึงเกิดปัญหามากมายกว่าจะเผาได้สำเร็จ เห็นจะมีเพียงประการเดียวเท่านั้นที่ทางวัดดำเนินการตามสั่ง นั่นคือระงับการวางดอกไม้จันทร์ ยายชีได้สั่งเรื่องนี้เอาไว้ว่า เรื่องศพของท่านไม่ให้วางดอกไม้จันทร์ ให้วางไม้มุจลินหรือไม้จิกแทน แต่เรื่องที่ยายชีสั่งไม่ให้มีการประดับเมรุนั้น ห้ามศรัทธาของเหล่าศิษย์ไม่ได้ ทางวัดจึงอนุโลมให้มีการประดับดอกไม้และคลุมผ้าขาวพอควร ส่วนคำสั่งอื่นๆที่เรียกว่าสำคัญนั้น มีผู้อวดดีอวดเก่ง อ้างตัวราวกับเป็นผู้วิเศษ เก่งกล้าสามารถ เข้ามาวุ่นวาย เจ้ากี้เจ้าการ โดยรู้เท่าไม่ถึงการ หรือเรียกว่า ไม่รู้แต่อวดรู้ ไม่เก่งแต่อวดเก่ง จึงเป็นเหตุให้เกิดเรื่องอัศจรรย์ ศพของยายชีเผาไม่ไหม้ ไฟลุกอยู่นานสองชั่วโมง ศพก็ยังคงอยู่สภาพเก่า เอายางรถยนต์มาสุมใส่อีกห้าเส้น ยางรถยนต์ไหม้จนหมดสิ้นทุกเส้น ศพยายชีก็ยังอยู่เหมือนเก่า สุดท้ายจึงให้ลูกหลานสามคนที่ยายชีอนุญาต ได้เข้าไปทำพิธีจุดไฟ โดยใช้เทียนไขคนละเล่มจุดไฟ แล้วอธิษฐานบอกยายชี จากนั้นจึงโยนเทียนไขเข้าไปในกองฟอน เป็นเรื่องน่าแปลกมาก ที่แค่เทียนไขเล่มเล็กๆ ไฟในกองฟอนกลับลุกโชติช่วงขึ้น ราวกับโดนสาดด้วยน้ำมันก๊าซ ศพของยายชีจึงเริ่มไหม้ โดยเริ่มไหม้จากปลายเท้าลามขึ้นมาถึงบั้นเอว ส่วนเอวมาถึงศีรษะยังคงรูปลักษณะเดิม เหมือนจะต้านไฟ แต่เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าเริ่มไหม้ไฟไปด้วย แต่ไหม้อย่างช้าๆ นับว่าผิดปกติเหมือนกัน เรื่องไฟนี้จะว่าไปแล้ว สมัยยายชียังมีชีวิตอยู่ เคยมีผู้แอบเห็นว่า ยายชีหยิบก้อนถ่านไฟแดงๆด้วยมือเปล่า บางคราวเกิดเหตุไฟไหม้ ที่ชาวบ้านจุดไฟเผาหญ้า ลามไหม้เข้ามาที่กุฏิยายชี แทนที่จะหาน้ำมาดับไฟ ท่านเอามือเปล่า กวาดไฟทั้งแขน ไฟก็ดับไม่ลามเข้ามา หลังจากศพไหม้หมดแล้ว ก็ถึงขั้นตอนการเก็บอัฐิ เกิดการจลาจลไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ทั้งพระทั้งเณรและญาติโยม กรูกันเข้าแย่งเก็บอัฐิของยายชีจนหมด ลูกหลานเก็บไว้ได้เพียงส่วนหนึ่ง ส่วนที่เก็บไว้นี้ตั้งใจจะสร้างธาตุอัฐิทับบริเวณที่เผา แล้วเอาอัฐิส่วนนี้บรรจุไว้ นี่คือเรื่องของยายชีนวลแสงทอง ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีปรากฏการณ์ให้เห็นในโลกปัจจุบัน โดยที่โลกวิทยาศาสตร์มีอิทธิพลเหนือไสยศาสตร์ เรื่องของแม่ชีนวลแสงทอง วัดภูค้องคำ บ้านดงตาหวาน อำเภอกุดข้าวปั้น จังหวัดอุบลราชธานี